อ้าวแล้วยังไง Epic Game เดินเข้ามาประชันหน้า นึกว่าเป็นตัวเองเป็นแลมโบ้โอ้โห แล้วยิงผ่านช่องกลางไป โอ้ my god กองเรือญี่ปุ่นกับกองเรืออเมริกา เองจะเอาญี่ปุ่นไปสู้อเมริกายังไง แค่ Enterprise ลำเดียวติด B21 ก็แตกแล้ว ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย เยี่ยม ID เกมพี่อะไร พี่ไม่ได้รับ add นะ พี่เก็บไว้ add ลูก clan จัดก่อนเลย เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ จัดก่อนเลย ดาด้าหวัดดี น้ำมันสูงใช่ไหมล่ะดาด้า มันก็เล่นเล่นยากๆหน่อย ดาด้าไปแล้วหนึ่ง ถ้าศึก yamato missouri อ่ะ จะเห็นเลยว่า yamato เอ้ยเดินเรือไม่ได้เนี่ย เดินเรืออันตรายนะเนี่ย ฝั่งซ้ายเป็น yamato นะฮะ ถ้าเกิดเข้าไปเรามีสิทธิ์ตายได้เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเข้าเราก็เข้าเลยดิครับ เอ้ย missouri นี่หว่าไม่ใช่ yamato โอเคได้อยู่ เตรียมตัวฮะแอนกล้องเรียบร้อย เออหุ้ย อะไรล่ะ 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 จะเอาปะล่ะฮะ จะเอาปะล่ะ เออ เอาปะล่ะ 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 อะไรเล่า อะไรเล่า จัดไปดีกลัวที่ไหนปะล่ะ stop engine ก่อนนะฮะ มันจะเล่นเป็นกองเรืออย่างนั้นถามว่าได้ไหมมันได้ฮะ แต่กินเวลาอยู่นะ กินเวลาเยอะด้วย บางคนสนุก บางคนไม่สนุกไง บางคนอยากเล่นจบแค่เกมเดียวไง คามุยอะไร 3-5 เงี้ยคามุยอะไรเองแพ้อยู่แล้ว คามอฟไปนี่พวกเองก็ตายแล้ว แตกแล้วเนี่ย เหลืออะไร ขับมาดูก่อน เออ ผมว่าเอาเครื่องบินไปยิงไอตัวทั้งที <laughs> นี่ไง บินวน yamato ไม่เห็นเนี่ย ไปกลับบ้านดีกว่า เฮ้ย บินตก บินแอบมานะ โอเค รอด ไปลุยดิ รออะไรกันวัยรุ่น อ้าว ฮอตก missouri ของฉัน ต้องได้กินไก่ โอ้ใครลาดไปอ่ะ ไอเคนบิวเขายิงกันตั้งนาน มาให้ข้าซะดีๆ มาให้พี่ฆ่าซะดีๆนะไอ้น้องลาดพรุ่งนี้เดี๋ยวดูอารมณ์ก่อนนะฮะว่าสามารถไลฟ์ได้ไหมมีกิจกรรมอะไรหรือเปล่า ฉันฝากนายด้วย missouri <laughs> ใครจะไปฝากได้วะ สภาพแบบนี้แล้วไม่น่ารอดสภาพนี้บอกเลยแค่ซันโวเดียวเท่านั้นเอง ว่างแหละทีมเราอะ เกมอะไรเนี่ย ถอยมา missouri ไม่อยากตายถอยมาถอยมาหาพี่นี่พี่มีปืนพร้อม460 มม 3กระบอกสุดน่ารักรอเองอยู่ยิงรอเลยอะ missouri ยิงรอเลยอะ ตาเอ๋ เออมาดิ เองได้ฆ่าพี่เองก็พอใจแล้วพี่รู้อ้าวชิบหายแตก <laughs> มันเล่นผมแตกว่ะแม่งเอ้ยชิบหายแต่รอบนี้เองแตกแล้วแหละ ไม่น่ารอดโอ้โห โอ้โห โอ้โหลำเดียวเก็บ3โอ้โหนึกว่าจะเก็บ3นะฮะยอดไปเลยน้องคนนี้พยายามมาก มาจะรอดหรือจะแพ้ ก็อยู่ที่พวกเอง support พี่แล้ว อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ชิบหายแล้วอยู่ใกล้จัด อยู่ใกล้เกินไป พี่ว่าไม่ดีแล้ว โหเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โดนด้วย โอ้นี่ไงเฮ้ยใครดันตูดไม่มีนี่หว่าไปบ้าเอ้ยดันตูดไปเอง โอ้เฮ้อ เอาดิแลกกัน 1-1 มาดิ มาดิเอาดิแม่งเอ้ยกูคนแรกอีกแล้ว <laughs> เอาละครับแอดมิรัลเจ็บนะครับเจ็บโดนซันโวไปเจ็บเจ็บเจ็บรอดไหมหูรอดไม่รอดครับดำสู่ปะการังไปเรียบร้อยแล้วนะฮะลำที่2เป็นใครครับโอเชียนโอเชียนว่าไงโอเชียน นะโอเชียน นะโอเชียนว่าไงครับโอเชียนเดินเรือไปอ้าวกลายเป็นเชอร์โนบิลโดนไป1ซันโวโอ้โหเลือดหายยืนรับซันโวแบบเท่ๆนึกว่า นึกว่าอะไรวะ นึกว่าแลมโบ้นะฮะ <laughs> โอ้โห ฝั่งนู้นยังไงฮะยังไงครับ 24R ยังโดนไป1ซันโวโดนอีก1ซันโวตายไหมโดนขยี้ไปดิขยี้ไปดิขยี้ไปดิ ขยี้ไถไปดิไถไปดิเรียบร้อยไหม เรียบร้อยแหละ เต็มเต็ม1ซันโวหายวาร์ปไปกับตานะฮะ นะต่อมาเชอร์โนบิลฮะผู้ยืนรับซันโวแต่ก็รอดอีกแล้วนะฮะโอ้โหรอดอีกแล้วอ้าว player ยังไง ยังไง เรายังไง เดินเข้าเท่ๆเรียบร้อยครับ ตอนนี้เหลือ 2-2 นะฮะ ตึงๆนะ 2-2 ตึงๆ นะครับ ตอนนี้เหลือมิสไนท์นะฮะ นะ yamato เดี๋ยวก่อนนะ เหลือ missouri กับ yamato ฝั่งนู้นก็เหลือ yamato 2ลำ ฝั่งดูถ้าฝั่งเขียว ราคาสูงกว่านะฮะ นะ ใครแทงฝั่งเขียวนะครับ ฝั่งเขียวต่อให้ลูกครึ่งครับผม นะ ลูกครึ่งควบลูกเลยนะครับ นะ ยังไงก็ชนะฮะ ผมบอกเลย นอกจากเข้าไปแบบนี้นะ ถ้าเข้าไปแบบนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะสู้ขิดได้นะครับ เดินเข้าไปตรงๆอย่างนี้ดีมีช่องหลบทันนะครับ โอ้ พาสซีฟเพอร์ซิเวลเพอร์ซิวอลนี่น่าจะโดนนะ บอกเลย เพอร์ซิวอลเลกาซี่อะไรวะชื่อพระเอกอะไรหรือเปล่าวะ <laughs> อีกตาผมว่าพี่เป็นคนดูได้เป็นคนดูได้ เอ้า นี่เขาจอดเรือรับเตรียมรับกระสุนนี่เต็มๆเลยเนี่ย เรียบร้อยให้ต้นโดนซันโวไปเรียบร้อยครับ หายไหมหายไหมเชนบิวโดนซ้อนไป2บอกหายไหม ต้องถอยครับ ถ้าไม่ถอยนี่ซูคิดแน่นอนอ้าวแล้วยังไงอีพิกเกมเดินเข้ามาประชันหน้า นึกว่าเป็นตัวเองเป็นแลมโบ้โอ้โห แล้วยิงผ่านช่องกลางไป โอ้ my god ราคาสูงนะการต่อครั้งนี้แทรกกันไปสามารถจัดการได้ไหม1-1โอ้โห ตายคู่ครับผม กลายว่าพาซิเวลเลกิซี่กับ RF เชอร์โนบิลนะฮะกำลังประสานงานกัน นะครับ เป็นทางโอ้โห เรียบร้อย yamato 2ลำสู้กันเอง จะไหวไหมเรียบร้อย เหมือนกับทาง RF เชอร์โนบิลกำลังจะเสียนะฮะกำลังจะเสียนะบอกก่อนเลย กำลังจะเสียแมตช์นี้ไปนะครับทำให้ เกมรับเนี่ยนะดูแย่นะเชอร์โนบิลบอกว่าเธอทำให้ฉันดูแย่นะครับ นะเธอทำให้ฉันดูแย่นะครับตาหน้าเดี๋ยวขอประจันบานอีกสักรอบนะแม่งมันว่ะ นี่โคตรตึงเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหเอาจริงครับผม จริงๆอยากให้ yamato หมดเลยนะแต่กลัวไม่มีทุกคนไม่มี yamato นะฮะยังไงฮะเอาเครื่องบินรอดไปต่างคนต่างเติมเลือดต่างคนต่างเดินสอยข้างหน้าไปสู่ขิดไปดิ <laughs> โอ้ยโอ้ยเดินเรือผิดชีวิตเปลี่ยนนี่ไงนี่ไงเอาไงครับเชอร์โนบิลยิงดักแล้ว ดักแล้ว เจอหน้ากันแล้ว เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหมโอ้โหใส่ไปซันโวได้เปรียบครับลูกครึ่งควบรูปราคายังสูงอยู่ราคาไม่ลงนะยังไงเชอร์โนบิลก็ชนะถ้าไม่ยิงวืดนะฮะ โอ้โหเพอร์ซิวาลเรียบร้อยครับผมสู้ขีดไปเรียบร้อยนะฮะโอ้โห ทำ damage กันได้สุดยอดมาก 1.3 ล้านนะครับอะไรกันครับเนี่ย <laughs> อายจะ หนีอยู่ให้แหลกเลย เกาะกลมๆเกาะกลมๆอะไร คนจริงก็ไม่ปล่อยฮอกันหรอกไอ้หนู คนจริงไม่ปล่อยฮอหรอก รู้เปล่า อ้าว24อ่ะ คนจริงก็ไม่ปล่อยฮอหรอกไอ้หนูเอ้ย ต้องวัดระยะก่อนไม่ใช่มายิงกันได้เลยอุ้ย แม่งขนุนแม่งยิงพี่ ไอ้หนุน เอ็งไม่ใช่คนดี อยากยิงฉันละสิฉันละสิ ใครอยากยิงฉันฉันละสิฉันละสิ เธออยากยิงฉันละสิฉันละสิ ยิงแม่งเลยเอออย่างนี้เออราคาเราดีกว่าเว้ย เออราคาระยะไกลเราดีกว่าเว้ย สู้ขิดไปดิฝั่งซ้ายมันเกาะผมเลยว่ะ เออเอาดิเอาดิเอาดิ ไปแล้วบอกเลย เฮ้ยฝั่งนู้นไปไหนหมด yamato โดนลูกผสมไปทีแตกหมดเลยอ่ะ เออเอาเรื่องว่ะ โอ้ฮาเลยอ่ะถ้ายิงโดนนี่ฮาเลยนะครับ แต่ระยะยิ่งไกลเรายิ่งได้เปรียบนะครับโอ้โห ถ้า yamato สู้กับ missouri 3ลำนี่แพ้เลยเหรอ เป็นไปได้ไงไม่น่าเชื่อ